อืมเป็น
มันติด
นี่เหรอ
ก็เนี่ยมันมาอย่างอาทิตย์
เอา
เออก็บอกแล้วไงครับกินให้หมดก่อนเห็นก็บอก
เอาไส้ไง
มันมีไส้ย่างไม่มีไส้อื่น
อืมส้มตำมาแล้วไส้ไส้ ไส้มันสุกช้าสุกต้องนานอ่ะกว่าจะสุก
เขากินไม่ไหม้